อ่ะคราวนี้เราต้องขึ้นแท่นแล้วล่ะห้างแตก
คู่จิ้นห้างแตก
ครับ
เออ แตกแล้วจ้ายังไงบ้างความรู้สึกนี้ดูดิแฟนๆวันนี้เยอะมากๆเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเพราะมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ
รู้สึก เอ่อดีใจครับดีใจแล้วก็ แล้วก็ ภูมิใจ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรปลื้มรู้สึกว่ามันมันเดินทางมาแปด อี พี แล้วอ่ะเหลือแค่สี่ อี พี เท่านั้นแบบมันจะมันจะถึงแบบ จุดที่ ที่ทุกคนจะได้ดูครบทั้งสิบสองตอนแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากอยากอยู่กับเขมจิราไปทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็อยากอยากอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมีพี่ๆแบบมาให้กำลังใจมีพี่ๆมา support อะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น moment ที่ สนุกแล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปนานๆ
เรามองภาพไว้ไหมว่าแบบคนจะรักเรามากขนาดนี้
จริงๆก็ ถ้าพูดตามตรงเราก็ manifesting เนาะเราก็พยายามคิดภาพว่าเฮ้ยจะมีคนมาแบบมาตาม support เราเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าส่วนตัวเราก็เริ่มพวกเราเริ่มกันมาตั้งแต่แบบตั้งแต่อยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่เป็น partner กันจนเลือกกันเป็น
ครับ
partner จน ไม่มีงานจนต้องมานั่งถามกันว่าเฮ้ยเราทำยังไงกันได้บ้างต้อง active หรอต้องลงโซเชียลเยอะขึ้นหรืออะไรจนมาถึงวันนี้ที่ ผลงานมันแค่ออกมาแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนแบบ ไปสู่คนดูจริงๆไปสู่แฟนคลับของเราจริงๆแล้ว การตอบแทนความเหนื่อยยากเหล่านี้มันคือมาในในในรูปแบบของความรักที่แฟนคลับให้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยมันมันเกินความฝันของเด็กต่างจังหวัดสองคนนี้มากแล้วอะไรเงี้ยครับก็แค่หวังว่าความรักที่ได้แบบแฟนคลับที่มาหาพวกเราตอนนี้ก็จะอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันชื่นใจมันหายเหนื่อยยังไงบ้าง
มัน มันหายเหนื่อยมากๆคือถ้าทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดอ่ะทุกคิวแทบจะเป็นคิวในทั้งหมด ซึ่งมันคือการถ่ายทำที่แบบ ยาวนานแล้วก็ทุ่มเทมากๆซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเก่งน้ำปิงพี่เติ้ล เฟิร์สวันหรือนักแสดงทุกคนแต่ทีมงานทุกคนดีใจมากๆเพราะว่า ทุกทุกครั้งที่ ซีรีส์เรา on ไปหนึ่งตอนเนี่ยแล้วเรา เรา on ไปถ่ายไปอะไรแบบเนี้ยแล้วเรากลับไปทำงานกับพี่ๆทีมงานพี่ๆทีมงานก็จะบอกว่าอุ้ยแบบผมดีใจมากเลยแบบที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้เพราะเก่งมองว่ามันคือโปรเจกต์ที่แบบเราทำร่วมกันมันคือถ้าขาดคนใดคนหนึ่งแบบ มันจะไม่เกิดโปรเจกต์นี้เลยเพราะว่ามันเกิดจาก passion ของของของทุกคนจริงๆทีมงานพี่ๆทีม art พี่ๆไฟผู้กำกับทุกคนทุกส่วนแบบดีใจมากที่มันที่มันเป็นเป็นกระแสได้ขนาดนี้ครับ
จริงจริงๆความปังมันมาพร้อมกับเราเรื่อยๆเนาะทั้งแบบงานงานที่เราได้งานอีเวนต์หรือหลักเออซีรีส์พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เอาทุกอย่างอย่างเขาเรียกนะเรตติ้ง
ครับ
ซีรีส์ก็คือโอ้โหทุก อี พี ไม่มี อี พี ไหนที่ drop เลย
ก็จริงๆขอบคุณมากเลยครับเพราะว่า
ครับ
เราอยู่ด้วยกันทุกวันเนาะเราเราเราไม่ไม่ได้คือมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีสัญญาณของการบอกว่านี่คือ mass แล้วนี่คือดังแล้วหรือนี่คือคนรักเยอะแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเห็นกันอยู่แค่เนี้ย
ครับ ครับ
เราเลยตอบกันไม่ได้เราก็ถามกันแบบว่าเฮ้ยนี่นี่เราแบบ mass แล้วเหรอหรืออะไรเงี้ย
ครับ
จนเราได้มาสัมผัสด้วยกันมาออกงานเปิดได้มาเจอคนได้เห็นตัวเลขสถิติของช่อง
ใช่ใช
ของแอปพลิเคชันดูย้อนหลังของแพลตฟอร์มใดๆแล้วเราเรารู้สึกว่าเออตัวเลขพวกนี้มันมันทำให้เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันคงเป็นอะไรที่แบบ
่
phenomenon จริงๆอะไรเงี้ยคือเราคงไม่ได้คิดกันไปเองหรือว่าแฟนคลับพวกเรากล่อมกันเองว่าแบบเฮ้ยมันดีมากมันดีมากอยู่อย่างเดียวคือเราคงไม่ได้คิดไปเองแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนแบบขอบคุณทุกฝ่ายแบบขอบคุณตั้งแต่ทีมงานที่ตั้งใจออกเข้าออกกองเข้าป่ากับพวกเราโดนยุงกัดไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวแล้วแล้วก็ประสบพบเจออะไรต่างๆนานามากมายจนมีพวกเรามายืนตรงนี้เป็นตัวแทนของทุกคนทีมงานเบื้องหลังอันเนี้ยแล้วก็แล้วก็ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยเชื่อว่าอีกเก้า
ครับ ใช่ ครับ
สิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกสี่ อี พี นี้มันจะไปได้อีกแล้วมันก็จะไปได้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะ
ครับ ใช่ใช่
ไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากเห็นเหมือนกันว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปจบที่ไหนเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรคิดในคาดการณ์ได้แล้วมันมันไปแบบ
ใช่ใช่
แต่มันพอเหรอลูกสิบสอง
จนเรา
อี พี มันดูเหมือนไม่พอแล้วว่าตอนเนี้ย
มันมันไม่พอเหรอฮะ
เวลาไม่พอ
ฮัลโหลครับ
เพราะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้น้องปิงเคยบอกไว้ว่าจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้แค่แบบวัยรุ่นดูเนาะ
ครับ
ครับ
เขาเรียกนะแม่ป้าก็ดูได้เพราะว่าเราเราพิสูจน์ได้อ่าจากเขาเรียกนะ
ครับ แบบว่า
แม่ป้า
เร็วเร็วเราเราพิสูจน์เราพิสูจน์ได้ว่าจากวันที่เราไปดู
ครับ
อี พี จบถูกปะ
ใช่
เรตติ้งก็ยังคงอยู่
ครับ
แสดงว่าแม่แม่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็ดูผลงานเราวันนั้นคือสิ่งที่น้องปิง
เออ
เคยพูดออกไป
โอ้ยคือตอนที่เราพูดไปเราเราแค่เห็นสิ่งที่เราทำแล้วเราคิดไปเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนดูที่เป็นกลุ่ม
ครับ
บี แอล Series อาจจะชอบ
ครับ
อันนี้เราคิดเองแต่ว่าเราเพิ่งเห็นสถิติตัวเลขว่ากลุ่มฐานคนดูที่ขยายเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
คือกลุ่มฐานที่เกิดในเจนแบบ Baby Boomer เป็นอะไรที่เราแบบฮะตอนเราเห็นเรายังฮะว่าอันนี้คือกลุ่มคนที่ตัวสถิติมันโดดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ใหม่มากกับวงการ
ครับ
บี แอล Series แล้วก็คิดว่าคงใหม่ในแง่สถิติเหมือนกันว่าแบบมีพี่ๆที่ทำ Data หลายคนก็แบบออกมาพูดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากสำหรับสิ่งนี้อะไรครับแล้วก็คิดว่ามันมันเกินความคาดหมายเราไปมากๆแล้วก็หวังว่ามันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบนี้ออกมาอีกเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรแบบให้เราได้ตกใจ
ครับ
แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการปลดล็อก อี พี ล่าสุด
ไอ้
มีหลายคนฝากถามมา
ใช้ใช้คำว่าปลดล็อกความสัมพันธ์ดีกว่า
เออ
เออ
ยังไงดีคะเออ
ครับ ใช
ไม่กล้าถามต่อเลยหลายคนบอกดูแบบนุ่มนวลเนี่ยแบบ
่
เราก็คงแบบ
เออ
เราย้อน moment นั้นหน่อย
เออ
โมเมนต์นั้นแหละเขินนะ เขินแล้วก็อ่า รู้สึกรู้สึกขอบคุณแหละขอบคุณขอบคุณน้องว่า คือการการที่เราเป็นเป็นนักแสดงหรือว่าการที่แบบเราเข้าคู่กันในในการแบบ การแสดงด้วยกันอ่ะมันต้องใช้ความ เชื่อใจแล้วก็ใช้หลากหลายองค์ประกอบมากๆกว่ามันจะมันมันจะเกิดซีนนั้นขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยมันเกิด มันเกิดจากวิธีคิดวิธีที่ว่าเราวางแผนมาทั้งหมดแล้วมันออกมาดีอะก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยขอบคุณตัวเองขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบที่ชอบครับ
อ่าจริงๆก็แอบเห็นว่า
ครับ
หลายๆคนชมแบบซีน เอ็น ซี ของพวกเราแบบเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมันเป็นความตั้งใจแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำปิงว่า
ครับ
มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราแต่ว่ามันเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันสำหรับในชีวิตน้ำปิงแล้วก็ อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของพี่เก่งแต่ว่าพอมันเป็นการเจอกัน <laughs> ไม่พอมันเป็นการเจอกันครั้งแรกอ่ะมันมันคือเคมีที่มันเพิ่งเคยออกสู่สายตาคนอื่นเนี่ยครับมันก็เลยเป็นอะไรที่เราก็ว้าวในตัวเองว้าวในพี่เก่งเหมือนกันตอนที่เราเห็นเพราะว่าตอนที่เราเล่นอ่ะเราไม่ได้มาดูภาพหลังมอเลยเราเราอยากเห็นไปพร้อมกับทุกคนแล้วพอมัน
ครับ ใช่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 อืม
ผ่านการตัดต่อผ่านสกอร์ที่มันยิ่งแบบทำให้ทุกอย่างมัน
ครับ
ร้อยเรียงแบบออกมาได้อย่างดีอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะตอบคำถามหลายๆคนที่มี concern เข้ามาเนาะว่าเออมีการแบบ เดากันว่าแบบเฮ้ยมีการ improvise อะไรกันเกิดขึ้นไหมในซีนของแบบ เอ็น ซี อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าทีมเขมจิราต้องรอดรวมถึงเก่งน้ำปิงไม่ไม่ได้ใช้การ improvise ในการแบบทำซีน เอ็น ซี นะครับทุกอย่างเกิดจากการ choreo ทั้งหมด ซึ่งมี consent ของนักแสดงทั้งสองคนนักแสดงที่ต้องเล่น เอ็น ซี ด้วยกันรวมถึงผู้มีการแชร์ความคิดเห็นระหว่างผู้กำกับนักแสดงอยู่แล้วครับทุกอย่างเป็นการถูกออกแบบวาง blocking แล้วก็ใช้มุมกล้องในการช่วยทั้งหมดทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนสากลที่ที่ถูกต้องเลยเพราะว่าพวกเรา concern เรื่องนี้เหมือนกันว่าเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราคุยกันตลอดว่าอันไหนเราสบายใจกันแค่ไหนอันไหนเราแบบมีไอเดียแบบนี้นะเก่งน้ำปิงจะมีไอเดียแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็จะแชร์กันตั้งแต่ขั้นตอนในการ
ครับ ใช่
choreo การทำ เอ็น ซี อะไรครับซึ่งมันก็จะเป็นไปตามที่เรา plan เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วอย่างเช่นซีนที่แบบเป็นจมูกอย่างเงี้ยฮะ อันนั้นคือการตัดสินใจร่วมกันเพราะว่ามันเป็นซีนที่เรามองว่ามันเป็นแบบจุดที่น่ารักของคู่เก่งน้ำปิงถ้าใครได้เคยได้ดู ดี เอ็ม ดี Friendship จะรู้ว่าในซีนสุดท้ายของเอ่อบอดี้การ์ดกับคุณหนูเนี่ยจะมีซีนแบบนี้อยู่ซึ่งมันเหมือนกับ Easter egg ว่าเก่งน้ำปิงเติบโตมาแล้วนะแบบถ้าตัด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 วางด้วยกันมันจะเป็นภาพของการเติบโตของเก่งน้ำปิงที่แบบอยู่ในซีนนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยเรามองว่าเป็นแบบนั้นเป็นไอเดียอะไรอย่างงี้มากกว่าตัวยกตัวอย่างนะครับก็เลยแบบไม่อยากให้พี่ๆเป็นห่วงหรือว่าแบบ อ่าทำเออตีความแบบใหญ่โตเนาะเพราะว่าจริงๆอันนี้พวกเราก็อยากจะให้พี่ๆสบายใจว่าพวกเราแบบก็รักตัวเองและทุกอย่างก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น
ตีความอืม ครับ
แล้วมีคนชมบอกว่าจูบสวย
แล้วก็
จริงๆในคอมเมนต์ไม่บอกว่าจูบสวย
ครับ
เรามีการ
ยังไงดีคะ
ซ้อมก่อน มีการซ้อมก่อนซ้อม
จริงๆจริงๆมันอย่างอย่างที่บอกว่ามันอยู่ในในขั้นตอนของของการแบบคุยกับทางผู้กำกับแล้วก็คุยกับ
ใช่ใช่
คุยกับเอ่อทางทีมงานรวมถึงตัวพวกเราทั้งสองคนซึ่งตอน
ครับ
ตอนที่ เรา choreograph เนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ฟังฟังบีฟจากผู้กำกับแหละฮะแล้วก็แล้วก็
ใช่
เรา มองว่ามันคือจุดที่ทุกคนจะได้เห็นว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มัน มันมีความรักใน ในการที่จะแบบสื่อออกมายังไงซึ่งอย่างตัวพ่อครูเนี่ย
ใช่
ตัวพ่อครูเนี่ยเป็นความรักที่อย่างที่บอกว่าเขาอยู่อยู่ในในกรอบมาตลอดเขาแบบเขาอยู่ในในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขา เขาบำเพ็ญศีลอะไรแบบเนี้ยใช่แต่พอเขารู้สึกว่าเขาอยากอยากออกมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเห็นถึงว่าพ่อครูเริ่มเริ่มมี มีความคิดหรือ attitude บางอย่างที่มันพัฒนาขึ้นครับ
ใช่หนึ่งหนึ่งในความสวยงามที่เกิดขึ้นนั้นปิงว่ามันเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างไว้ใจแล้วก็เชื่อใจกันมากๆครับแล้วก็เราแค่หมายถึงว่า
ใช่ ครับ
living the moment มากๆแล้วเราปล่อยให้เรา
อืม
flow ไปกับตัวละครอารมณ์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ดีไซน์มันออกมาให้เหมือนกับที่ควรจะเป็นอย่างซีนที่อยู่ใต้ถุนน่ะที่มันเป็นจูบแรกของเขมจิราจะมี inter fan บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมน้ำปิงจูบแบบนั้นมันแบบทำไมไม่เปิดปากดูจูบแบบไม่เป็นมนุษย์อะไรเงี้ย
เฮ้ยเหมือนรู้ที่
เออ
เอ๊ะในสิ่งที่แบบ
คือ น้ำปิงอยากจะบอกว่ามันเป็น choice การเลือกของน้ำของน้ำปิงแล้วก็การตีความของผู้กำกับนะครับเพราะว่า
ครับ
จูบของคนที่อายุแค่ยี่สิบแล้วไม่เคยจูบใครมาก่อนมันไม่มีทางจูบแล้วโปรอยู่แล้วแล้วด้วยความที่พ่อครูอายุสามสิบอ่ะ
แม่ใจมาก
มันมันคือมันคือมันคือความสวยงามของความ awkward นั้นอะที่เรามองว่าเฮ้ยมันมันคือเหมือน coming of age อะได้เห็นว่าตัวน้องเขมแบบจูบแรกเขาเป็นอย่างนี้แล้วจูบอีกครั้งเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันคือความสวยงามที่เราดีไซน์ออกมามากกว่าก็ก็อยากจะอธิบายให้หลายๆคนได้เข้าใจ
ครับ ใช่
แต่หนูสวยมากในซีน
อืม
แม่วนดูสี่ห้ารอบ
เดี๋ยวต้องไปถ่ายต่อแล้วนะคะ
อ่ะ อ่ะฝากถึงอี
ครับได้
พี สักหน่อย อี พี ที่มันกำลังจะได้ลุ้นไปกับ
ครับ
อี พี
ครับผมก็ อี พี ต่อไปนะครับรับรองว่า ขอพูดสั้นๆแล้วกันขม
โอ้ยผมอีกแล้ว
ขมยิ่งกว่ากระบองเพชร
เออ
ใช่ฮะก็ขอฝากด้วยครับ อี พี เก้าเป็น อี พี ที่หลังบ้านบอกว่าสนุกสนุกมากๆอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันใช่ครับ
ว่า
ก็ฝากติดตามด้วยครับ อี พี เก้า ของเขมจิรานะครับทั้งการดูสดในช่องวันสามสิบเอ็ดเนาะตอน่สามทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังทางไอชีตอนนี้คือเราพยายามจะดันให้มันเกิด
ใช ครับ
new high ในทุกสัปดาห์แบบให้ได้แล้วก็
ครับ ใช่ใช่มาลุ้นด้วยกัน
อี พี
มาพยายามไปด้วยกัน
อีพีเก้า ใช่ไหมครับฝากเตรียมทิชชู่เตรียมใดๆไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเท่าที่เราทิ้งท้ายไปใน
ครับ
อี พี แปด เนี่ยค่อนข้างหนัก
ครับ ค่อนข้างหนัก
เห็นแค่นั้นหลายๆคนก็รู้สึกมากๆไปแล้วร้องไห้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็
ใช่ ใช่ใช่
อยากบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ emotional น่าจะค่อนข้างเยอะก็เตรียมใจกันเยอะๆนะครับทุกคน
ฝากฝากเพลงหน่อยสุดท้ายแล้วลูกฝากเพลงหน่อย ฝากเพลงหน่อย
ครับ โอ้ยยินดีกับน้องด้วยฮะหนึ่งล้านวิวแล้วใช่น้องสมมติ
นี้สองล้าน
อ่าแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามเพลงต่อไปของพี่เก่งด้วยครับอาจจะได้ยินแล้วในซีนที่อยู่ใต้ถุนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวได้ฟังกันเต็มๆแน่นอนก็รอติดตามข่าวสารในแบบ
ครับ
account เขมจิรานะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอขอนักข่าว insert หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ